ครับผมสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับผม วันนี้ผมมีเครื่องฉีดน้ำของยี่ห้อ KARCHER นะครับ ตัวนี้ Made in เยอรมนีนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบของเยอรมันหรือว่าของต่างประเทศนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำ KARCHER รุ่น HD 4/10X CLASSIC นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะมีแรงดันอยู่ที่ 145 บาร์นะครับ maximum ครับผม การทำงานก็เต็มที่ประสิทธิภาพดีที่สุดก็คือ 100 บาร์นะครับ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำก็อยู่ที่ 400 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมกำลังมอเตอร์ก็อยู่ที่ 1.8 กิโลวัตต์นะครับ อุปกรณ์ที่มาในเครื่องนะครับผมก็จะมีด้ามปืนนะครับ ปลายปืนสายแล้วก็หัวฉีดนะฮะก็ made in เยอรมนีนะครับผม ไม่ใช่ของจีนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยครับว่าเป็นยังไงครับผมก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหัวฉีดกับปลายปืนนะครับผมเครื่องก็สวยงามนะครับ มีสายที่ม้วนอยู่ข้างบนนะครับนี่ฮะสำหรับตัวเครื่องโดยรวมๆนะครับ เป็นสายไฮดรอลิกนะครับผมม้วนอยู่ด้านบนตัวเครื่องครับ เก็บง่ายสะดวกนะครับข้างๆมี KARCHER แล้วก็ปลายปืนนะครับตัวนี้ ด้ามปืนก็มีมาแถมมานะครับของแท้ Made in เยอรมนีแน่นอนนะครับผม ตัวเครื่องก็วัสดุก็ทำจากพลาสติกแข็งนะครับผม ดูมีล้อลากด้วยครับผม ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องยกให้เหนื่อยนะครับนี่ฮะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าที่ไม่ใช่แบรนด์จีนนะครับผมมาจากเยอรมนีครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ที่ 043306770 นะครับ หรือว่าเป็น ID Line ก็ KTW Line 6000 นะฮะ